โอ้ วันนี้พาทุกท่านมาชมเห็ดนะครับ ไปเก็บมาสดๆ ใหม่ๆ เลย อันนี้เห็ดไข่หลวงตานะครับ ไม่รู้ที่อื่นเรียกเหมือนกันหรือเปล่า ทางนี้เรียกเห็ดไข่หลวงตานะครับ มันเหลืองเหมือนสบงนะครับ เขาก็เลยเรียก มันจะนิ่มๆ นะครับนี่ กินดิบ กินดิบก็ได้ กินสุกก็ได้นะ เอาไปยำไปอะไรอร่อยนะครับ นี่เห็ดผึ้งก็มี เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งขมมีหมดนะครับ ช่วงนี้ยังออกอยู่นะ เนี่ย อันนี้ผึ้งหวาน ช่วงนี้ก็ปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง เห็ดยังขึ้นอยู่ อันนี้เห็ดตะไค ไข่ใหญ่ๆ เลยครับเนี่ย เห็ดตะไคเอาไปทำน้ำพริกอร่อยนะ ใส่ผักแขยง ตำกับผักแขยงอร่อยมากนะ เนี่ย มีแต่ดอกตูมๆ เลยพี่น้อง เห็ดตะไคเนี่ย หน้าหนาวก็ยังออกนะ เห็ดเนี่ย มันจะออกน้ำค้างนะครับ ออกช้ากว่าคนอื่น เอ้ย นาน อันนี้เห็ดน้ำหมากนะครับ ไม่ใช่เห็ดกอ เห็ดน้ำหมากมันจะออกสีม่วงๆ นะครับ ม่วงแดงๆ บางๆ นะ ถ้าเห็ดกอมันจะใหญ่ มันจะหนานะครับ ตัวนี้ก็ย่างตำน้ำพริกก็อร่อย มันหอมเหมือนกันนะ จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะเนี่ยพี่น้อง เนี่ยเห็ดน้ำหมากแท้นะครับ ย่างใบตองเนี่ย โอ้โห หอมมากนะ กินเปล่าๆ ก็ได้ โรยเกลือกินนะ เนี่ย เห็ดผึ้งหางนกยูงอะไรก็ยังมี ยังออกอยู่นะครับ ถ้าช่วงนี้ใครไปหาก็พอได้ป่นได้กินกัน เนี่ย เห็ดรวม เห็ดรวมเนี่ยเอาไปแกงอร่อยนะ อันนี้หางนกยูงนะ ขามันจะแดงๆ ได้เยอะเลยวันนี้พี่น้อง ปลายฝนต้นหนาวนี่ก็จะเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับ เห็ดก็ยังขึ้นอยู่ ยังไม่หยุด ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเห็ดจะสวยมาก มันจะใหญ่ อันนี้เห็ดรังผึ้งนะพี่น้อง ใครไม่รู้นึกว่าเห็ดพิษนะฮะ กินได้ ตัวนี้อร่อยมาก มันจะคล้ายๆ กระดูกอ่อนนะ เนี่ย เนื้อมันจะกรึบๆ หนึบๆ เนี่ย อันนี้อ่อน เมื่อกี้แก่ อันนี้แบบอ่อนนะครับ เนี่ย แก่มันก็จะสีเข้ม รสชาติมันจะขมๆ นิดหนึ่ง ถ้าไม่อยากให้ขมเราก็ไปลวกหรือว่าแช่น้ำทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ล้างน้ำออก แต่เห็ดผึ้งขมมันจะขมกว่า นี้ไม่ค่อยขมเท่าไหร่ เอาไปยำหรือไปแกงก็อร่อยเหมือนกันนะ นี่มีแต่เห็ดรังผึ้งทั้งนั้นเลยทางเนี้ยนะครับ เราจะแยกเอาไว้ เอาไปแช่น้ำก่อน ให้มันคลายความขมออกนะ เนี่ย อร่อยมากตัวนี้ อย่าไปทิ้งนะ ถ้าเห็นเก็บเลยครับ แก่ก็อร่อย อ่อนก็อร่อย วันนี้ก็ได้พอป่นเลยครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ได้ทั้งปลา ได้ทั้งเห็ดนะ ใครขยันก็พอได้กินกับข้าวไม่ต้องซื้อนะครับ ป่าแถวบ้านก็พอได้กินครับ